จะว่าจะมาสร้างสถิติไหมสถิติใหม่
สถิติ
150 วัน
ไปถุยอะไรน้ำลายอะไร
ถุยมากเลยคุณช่วยผมแค่จะถุยเมื่อกี้ ขาถุยเลย
จะหมดยัง พอดีปะ
ไม่หว่าผู้ช่วย
เหลืออีกฝั่งนึงใช่ไหม
โอ้พอดีว่ะเอ้ย nice มากเลย
อีกฝั่งนึงก็มาสัก
เรือฝั่งนี้ฝั่งนี้
เหลือสักประมาณสัก4 อันป่ะฝั่งอุ้ยห้าห้า
ไม่ 1 2 3 4 5เอาไปเลย7ผมขอ7ให้เลย7เอารับประกันนะต้องอย่างไรก็ได้7อ่ะ ผมไม่เคยเรียกของเลยไปจ้ะ เล่นตานี้ไม่ได้ของเลยประเด็นนะว่าดี เด็กไม่ได้ช่วยเหล็กก็เหล็กทำไงได้เนี่ยอย่างนั้นผมก็สร้างบ้านได้วะ
คุณไปช่วยผมเก็บไม้หน่อย
ว่าแล้วมันเหล็กเอ้ยคุณตัดไม้นี่
ไม้ผมตัดไม้แต่ผมก็เก็บไปปลูกนะ
ไม้ กู3โอ้ย
ผมก็ไม่ได้เก็บประมาณทิ้งแต่ว่า
46 วันไม้ไม่นะ แล้วมาโหกูไปเก็บกิ่งไม้เหรอว่าแล้วไอ้เขียว
กิ่งไม้อันนั้นผมไม่รู้เลยซ้ำคุณปลูกไปเลย กดปลูกไปเลยได้เห็นนะ
ไม่ใช่มันจะมืดอีกแล้วอ่ะ
จริงไวจังเลย ไวเหมือนวันหยุดโรงเรียนเลย
มันก็ต้องไวอย่างนี้แล้วไม่ใช่2 นาที เอาอะไรมาก
เสาร์อาทิตย์ก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกคน เสาร์อาทิตย์ทุกคนก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นงั้นว่ะโทษทีพี่ชาย
โอ้ บิดคมคม
ไม่บิดยังไงวะมันไม่บิดด้วยซ้ำอ่ะ โอ้โหโคตร โคตรอืดเลยตอนนี้ผมว่าอืดมากตัวจะอืด นี่มือนี่อืดเป็นเส้นนาม่าแล้วนะ
อืดอะไรหรอ
อีกสักพักผมจะกลายเป็นอึ่งอ่างนะ
อึ่งอ่างอะไรหรอ คุณนำมากับปีนู่นมาค่ะเขียดตะปะ
ถุยอะไรอ่ะมันเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
เขียดตะปะ
คุณมองผมเป็นคนนั้นเหรอ
ใช่
เศร้าอ่ะ
คุณน่ะเป็นแบบนั้นเลย
มันควรจะได้5หรือ4อันเนี่ย ไม่ว่าได้4อันอ่ะ ถ้าไม่ถึงถ้าไม่อ้อมไม้ด้วย
สี่ ไม่ผมว่าห้าห้า ถ้าคุณวางดีๆแบบเป๊ะๆถ้ามีรูนิดนึงได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไม้ไปอุด
4 เว้ย น่าสนใจอยู่นะ ทางนี้ผมว่ามันมาแน่แต่ว่า มันจะมาอย่างไง มันมาได้นะแต่ว่า <laughs> จะสู้ยังไง ไม่น่ารอด
ทำใจแล้วไปต่อ
โอ้ เศร้าเลย ช่วย ผมว่ามันแปลกๆแล้วว่าทำไมมันรู้สึกว่ามันจะ ไม่มันจะกลับไป46 วันเหมือนเดิมปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าใช่มันได้7โอ้โหอะไรวะน่ะไม่ช่วยถ้าเราตายคืนนี้แบบรอบไปคืนนี้เดี๋ยวเราตายอ่ะมันจะรอดประมาณ47 วันใช่ไหมล่ะ คือเรื่องสถิติเก่าเราไอ้46 วันอ่ะเพิ่มมาแค่1 วันเอง
เพื่อ
เว้ย
คุณจะเพิ่มมาเพื่ออะไรครับพี่ นี่เหลืออีกอันเดียวนี่
ใช่ไปเก็บให้ผมหน่อยเหล็กมากเลย มันจะคงจะทะลักมาตอนนี้เนี่ยสองทางนะทางเข้ากับทางออกแน่ทางเข้าทางออกแล้วนะ ผมอยากทำเหมือนที่เขาทำกันนะแบบมีไม้อย่างเนี้ยมีไม้ตั้งอยู่เนี่ยแล้วก็ผีเดินมา ผีทุย คนป่าซาไกนะวิ่งมาแล้วก็เหยียบตายเลย
ป่าซาไก อะไรวะ
เอาคนป่าไงต้องอยู่ในป่าก็คนป่าไง
ฮะ
นอนนะคนป่า
ป่าซาไก
นี่ถ้าผมทำกับดักหมีเยอะๆนี้ไปเปิดเรื่อยๆ
ก็ควรป้องกัน
แต่ว่าแบบว่ายังไงทุกคน คือแบบว่าเวลา
อะไรล่ะมันจำสเกลยังแล้ว
เราจะไปเปิดเนี่ยมันนานนะเฮ้ย
โดนบุกแล้วไอ้ยาเลย
มันยุ่งยากไปเลยเนี่ยไม่ใช่อะไร
คุณโดนบุกแล้วนี่
ใช่ผมโดนบุกเบาโดนบุกเหลา เอาแหละปืนก็ไม่มีโอ้ย โอ้โหพี่ช่วยมันทะลักมาแล้ว มันเอามาเยอะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนตี ช่วย
ผมจะไปนั่งทำไมวะ นั่งทำไม บ้า
โอ้ยพี่ช่วยมาแล้ว ธนูมาแล้วโอ้โหธนูอย่างเยอะไม่ได้ผมล่อมาเอง
เจ็บ
แล้วผมสู้ได้วะ
หิวอ่ะ
ประสบการณ์ผมลงดัน เฮ้ยเรียกลงดันมาผมเรียกว่าลงดันเจียนนะ ดันเจียนเพชรนะซึ่งบอกเลยว่าผมลงอย่างนี้นี่แหละ เล็กๆหน่อยแต่ก็รอดมาได้
หิวเว้ย หิวอ่ะ
โอ้ชิตมา
กินแครอทการตา
เอาชิตโอ้ชิตโอ้โนโอ้โนโนโนโอ้โนโอ้โนโอ้โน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 มา
คุณอย่าตาย ผมบอกผมไม่มีเบนเน็ต
หมากัดผมตายแล้วที่ผมวิ่งอยู่แล้วเนี่ยผมก็โคตรแหลกเลยบอกเลย ก็คนเข้าใจผมแล้วนะว่าผมเหล็กขนาดไหนผมเหล็กขนาดที่ผมดูหมาฆ่าตายที่ผมวิ่งมาได้ ผู้ช่วยผมดูกำลังโดนกวางไล่สองตัวแล้วไม่ก็
กวางมาจากไหนวะ ผมตายผมจะตาย
nice อุ้ยอย่างน้อยก็47 วันวะเอาวะ ไฟผมช่วย
อยู่ผมเลย
เฮ้ยไปแล้วช่วยไปเลย
เจ็บเข้าตูดเลยเจ็บเข้าตูดเลย
เหม็นเลยช่วยเลื่อยมาเลยเพื่อเจสันแนน
เรามานอนตายด้วยกัน
เอ้ยคุณแขนขาผมขาดอะ
โอเคนะคะทุกคน
เอาแล้วนะผมต้องขอจบคลิปไปก่อนนะแล้วก็เลยก็จะตัดคลิปหน้านะซึ่งคลิปนี้เราก็ทำได้สถิติเก่าอีกแล้วนะสถิติเก่า46 วันครับตอนนี้ที่ไม่ 47 วัน เพิ่มมา1 วันเองโอ้โห
โคตรยาวอ่ะ
เพิ่มมา1 วันเองนะโอ้โห
เพิ่มมันไปครับพี่
อย่างน้อยก็ทำลายสถิติเก่าแล้วครับน้องเอาล่ะไว้ไปก่อนนะบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามครับบ๊ายบายครับ